สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้ผมก็อยู่กับ
ผมอ๊อฟ Goodtemp นะครับผมหรือนาวินธนันกรนะครับผม
โอเคครับ
เซลล์ของ Goodtemp ครับผม
พี่อ๊อฟนะครับเดี๋ยวผมขอเรียกว่าพี่อ๊อฟแล้วกันนะครับผม
ครับผม ครับ
ตอนนี้นะครับอย่างที่บอกว่าผมเห็นในคลิปแนะนำตัวไปพี่อ๊อฟเป็นคนเป็นบุรุษรูปงามนะครับพระรามเก้านะครับ
อ่าครับ โอ้ <laughs> ครับ ผมคือบุรุษรูปงามพระรามเก้า หน้าตาไม่เคยหมองมองได้ไม่เคยเบื่อ ครับ
ก็อันนี้ไม่รู้ว่าใครเขียนบทนะครับผมแหมหน้าตีที่หน้
ใช่ น่าจะใกล้เคียงมั่งอ่ะ
าตีที่เลยคนเขียนบท
ครับ
โอเคครับบุรุษรูปงามพระรามเก้านะครับแต่พี่อ๊อฟเป็นคนนิ่งๆพูดไม่ค่อยเยอะ
ครับ ใช่ก็
ครับอันนี้เหมือนตัวจริงไหมเอ่ย
ใกล้เคียงแต่อาจจะไม่ทั้งหมดจริงๆก็จะมีขี้เล่นบ้างแต่อาจจะไม่เยอะครับแล้วด้วยหน้าที่เราแบบอาจจะคนดูอาจจะกวนๆหรือนิ่งๆแบบว่านิ่งๆแบบว่าดูเหมือนหยิ่งจริงๆเปล่าก็กลางๆครับผม
อ๋อ อ่า อ๋อครับผม
friendly นิดหน่อยครับผม
ครับพี่ออฟก็เหมือนกับพี่เอกเลยที่ทำงานในส่วนของเป็นเซลล์ใช่ไหมครับเซลล์ของ Goodtemp นะครับผม
ใช่ถูกต้องครับผม
ปีนี้ทำงานเข้าปีที่เท่าไหร่แล้วครับ
ของพี่เข้ามาประมาณ3ปีสิ้นปีนี้ครับก็3ปีพอดีกลาง
อ๋อ
ครับผม
3 ปีนะครับครบ3 ปีพอดี
ครบ3 ปีเข้ามาปี 64
อ๋อครับผม
ครับผมประมาณนั้นนะครับปลายปี
โอเคครับพี่ออฟ ผมขอถามเหมือนพี่เอกเลย
ครับ
พี่ออฟคิดว่าจุดแข็งของพี่ออฟอะคืออะไร
เปล่าปากเปล่าเซลล์นะก็ต้องเป็นปากครับหนึ่งมีการเจรจากับลูกค้า
ปาก ครับ ต้องมี skill หน่อย
นะครับผมใช่แล้วก็มีการคุยลูกค้าพบปะลูกค้าคุยก็ต้องพูดเยอะนิดนึงนะครับให้ข้อมูลลูกค้าไม่ว่าจะเป็นทั้งส่วนตัวตู้หรือว่าตัวแอร์ครับผม
ครับ อืมครับผมโอเคครับแล้วพี่ออฟทำงานมา3
หลัก
ปีใช่ไหมครับพี่ออฟคิดว่ามีเคสไหนหรืออะไรหรือเปล่าที่พี่ออฟเห็นแล้วรู้สึกว่าอันเนี้ยยากอันเนี้ยท้าทายพี่ออฟ
ๆครับผม อืมครับ
มีไหมครับ
ก็ถ้าที่มีมานะครับก็จริงๆนะครับทุกเคสของรถห้องเย็นครับมันจะมี skill detail ของมันแต่ละอันแต่ถ้าหนักๆก็จะเป็นพวก custom นะครับก็ custom ความหมายคือเราทำตามความต้องการของลูกค้าเคสที่มีมาก็จะเป็น ตู้แห้ง
ครับผม
สเปคพิเศษล็อก TOR มาครับวัสดุใช้ตามที่ลูกค้าบอกทั้งหมดขนาดไซส์แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร detail ให้ไม่ให้ผิดกฎหมายนะครับเพื่อไปจดทะเบียนได้แล้วก็อีกอันหนึงก็จะเป็นรถที่เป็นขนพวกสิ่งมีชีวิตลูกไก่
ครับ ครับ
นะครับอันนั้นก็จะมี detail ภายในที่เป็นมีอุปกรณ์ด้านในกั้นกล่องอุณหภูมิเท่าไหร่ต้องมีพัดลมกี่ตัวช่องดูดอากาศเท่าไหร่เพื่อให้ไก่สูญเสียน้อยที่สุดเพราะมันเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับผมอันนี้ก็จะมีแต่งานทุกงาน
อ๋อ ครับผม
มันมี detail ลึกๆของมันอยู่แล้วในรถห้องเย็นนะครับเพราะว่า สินค้าที่ลูกค้าขนเนี่ยมีมูลค่าค่อนข้างสูงต่อตู้ยิ่งถ้าเป็นรถใหญ่เนี่ย
ครับ
detail ค่อนข้างเยอะ
ครับผม
นะครับผม
ครับผมอันนี้ผมว่าท่านผู้ชมที่เป็นสาวๆอันนี้กำลังกรี๊ดอยู่แน่เลยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกเราสัมภาษณ์กับ ผู้ชายที่หล่อที่สุดในประเทศสยามนะครับผมมา
โอ้ <laughs> ครับ
อันนี้กับพี่ออฟอันนี้ขอส่วนตัวแล้วกัน
ครับ
เห็นหล่อๆอย่างนี้พี่ออฟมีแฟนหรือยังครับ
พี่มีลูกนะครับผม <laughs> เรามีบุตรแล้ว
อ๋อนี่ ครับ
มีบุตรแล้วครับผมมีแล้ว
มีครอบครัวแล้วนะครับ
มีครอบครัวแล้วครับผม
โอเคครับทุกคนครับพี่อ๊อฟมีครอบครัวแล้วนะครับโอเคครับ
ครับผม
โอเคครับแล้วอันนี้ผมถามก่อนว่าพี่อ๊อฟทำงาน3 ปีตรงเนี้ยครับพี่อ๊อฟเห็นว่าจุดเด่นของ
ครับ
Goodtemp เลยเนี่ยครับคืออะไรครับ
เทมก็เหมือนมันจะที่เราบอกว่างาน detail มันจะเป็นพวก custom
ครับผม
ลูกค้าสามารถ request เราได้เลยไม่ว่าตั้งแต่รถเล็กจนถึงรถใหญ่รวมไปถึง cool room นะครับเรามี cool room ด้วยนะครับติดตั้งนอกสถานที่ไซส์ตามลูกค้า
ครับผม
request อยากได้ชั้นวางอยากได้ตัวกั้น ห้องเย็นแบบ2อุณหภูมิในตู้อันเดียวเราทำได้หมดก็คือจุดเด่นของ
ครับ
Goodtemp เลยคือความหลากหลาย
หลากหลาย
นะครับแล้วก็ลูกค้า request ได้ขอแค่โทรมาคุยกันก่อนบอก ปัจจัยของลูกค้าที่ลูกค้าอยากได้นะครับว่าเขาอยากได้ตู้แบบไหนขนสินค้าประเภทอะไรอันเนี้ยเราจัดให้หมดแล้วเราก็
อ่า ครับผม
present ให้ลูกค้าดูว่าลูกค้าสนใจเป็นแบบนี้ไหมหรือลูกค้าอยากเพิ่มเติมอะไรตรงไหนยังไงได้หมดครับผม
ครับผม ได้เลยครับก็นะครับวันนี้นะครับก็ผมไม่มีอะไรมากนะครับก็อยากให้พี่อ๊อฟนะครับฝากถึงท่านผู้ชมหน่อยครับ
อ๋อ
มีอะไรอยากจะฝากถึงท่านผู้ชมไหมครับ
ก็ถ้านึกถึงห้องเย็นนะครับนึกถึง Goodtemp นะครับเราบริการกันเหมือนครอบครัวนะครับผมมีอะไรสามารถโทรไปติดต่อผ่านทางเว็บไซต์ของบริษัทหรือว่าเซลล์ของแต่ละท่านนะครับมี
ครับผม
Line มี Facebook สามารถมีข้อมูลเราเข้าไปดูก่อนมีทั้งรีวิวมีทั้งทุกอย่างหรือโทรเข้ามาคุยไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายในการโทรคุยกันนะครับผม
อ่า
จนกว่าลูกค้าจะพอใจสินค้าตัวนั้นแล้วก็ค่อยมีการเปิด PO สั่งซื้อกัน
อ๋อ
นะครับผม
ครับผมได้เลยครับโอเคครับวันนี้ผมกับพี่อ๊อฟก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม